สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิด อ่า อี เอ็กซ์ Compact Deck นะฮะ อ่าเรียกง่ายๆว่ามันเป็นเหมือน starter อ่า starter ที่รูปปรับรูปแบบนะ จากกล่อง จากกล่องที่พร้อมเล่นก็เปลี่ยนเป็นซองสุ่มนะฮะ ซึ่งข้างในจะมีอะไรบ้างก็มาดูกันนะ อ่า จริงๆผมเล็งตัวน้ำไว้กับตัวลิซาดอนนะ แต่ว่าเราจะมาเปิดดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะฮะ โอเค ราคาก็ไม่แพงมากนะฮะ ราคาพอๆกับตัว starter ที่เป็นกล่องๆรุ่นก่อนๆนะแต่ว่าอันนี้ปรับมาเป็นเหลือสองแล้วก็รู้สึกจะลดการ์ดมาเหลือ สามสิบใบมั้ง โอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับ จะได้อะไรบ้างนะ อ่ะ ริคุคุคาเกะนะฮะ สายพืช โอเค ก็จะมี ก็จะเป็นแบบว่าเป็นชุด ในระดับหนึ่งที่แบบว่าสามารถเล่นได้เลยนะฮะ แล้วก็ใครอยากจะได้ ใครอยากจะซื้อเสริมมาก็ซื้อมาได้นะครับ โอเค จะได้อะไรพืช อันนี้นะฮะ อันนี้ อันนี้ตัวเมนหลัก ไตนะฮะเฮราคอสเนี่ยสายแมลง โอเค ก็ ที่เหลือก็จะเป็นการรุ่นการรุ่นปัจจุบันนะครับ สติ๊กเกอร์พลังงานบอลสำหรับ ใช้แข่งได้เลยนะ โอเค support การพลังงาน จบ อันนี้ก็วิธีการเล่นที่ย่อมาจาก เมื่อก่อนที่ว่าเป็นกล่อง เมื่อก่อนมันจะเป็นกล่อง starter นี่แหละ แล้วก็มีแผ่นปูเล่นนะ สงสัยแบบว่า เขาคงปรับรูปแบบ เพราะว่าไอ้สมัยเป็นกล่องเนี่ยมันคือมันมีแผ่นเล่น แล้วพอใครซื้อมาหลายกล่องแผ่นเล่นมันก็เปลืองนะฮะ แถมคู่มือการเล่นก็ยาวนะ อันนี้ก็เลยลดเหลือมาสั้นๆนะครับ มีวิธีการเล่นของเด็กที่มีการ์ดสามสิบใบนะฮะ ก็คือชุดนี้พร้อมเล่นได้เลยนะ หรือว่าแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็คนก็ไปเตรียมแบบหกสิบใบอยู่ดีเนาะ เนี่ยเพราะว่ามันมันจำกัดใส่สูงสุดได้หกสิบใบนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สงสัยผมต้องไปซื้อกล่องสุ่มเพิ่มแหละ ไม่ได้ตัวที่อยากได้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ